ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็
ตอนนี้อ่า
กลับมา ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดปราสาท จังหวัดนนทบุรีครับผม
ครับ
ครับ วันนี้เรามากันแค่สองคน
ก็
อืม
ลุยเดี่ยวสองคน
ลุยเดียวสองคนครับวันนี้ <laughs> ก็
ก็
อืม
เริ่มเรื่องจากมีคนแนะนำ แนะนำสถานที่นี้มา
ใช่ อือฮึ
ว่าเออเนี่ยใกล้ๆ ลองไปดูตอนคืนได้ไหม ซึ่งเราก็มาทำการขออนุญาต
กับทางวัดแล้วเรียบร้อยนะครับขอกับหลวงพี่หลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับ ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเก็บแค่บรรยากาศ
ครับ
ภายในแล้วก็ภายนอก ส่วนเรื่องประวัติ เดี๋ยวเราก็จะบอกคร่าวๆไปเรื่อยๆ พร้อมกับเดินดูบรรยากาศด้วยแล้วกัน
ครับ
โอเค
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินตรงจุดนี้ก่อนแล้วกัน ข้างหลังเรานี่เป็นอะไรพี่
ข้างหลังเราที่เห็นอยู่ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูตัดบันทึกอีกทีแล้วกัน ข้างหลังนี่คือเป็นโบสถ์
อืม
เป็นโบสถ์อายุเก่าแก่ ถ้าอ่านตามประวัติ ซึ่งก็คือเริ่มสร้าง สันนิษฐานว่าเริ่มสร้างตั้งแต่ประมาณปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
ก็คือหลายร้อยปีแน่นอน
ครับ
แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีทั้งภาพวาดเก่าแก่
อืม
ก็คือทาง ทางนี้ก็ได้ทำการขึ้นเป็น เป็น เอ่อ ขึ้นทะเบียน
อ๋อ
ว่าเป็นสถานโบราณสถานเลย
เออ แล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งอะ กุฏิอะที่ผมดูในรายการอื่นอะ กุฏิที่เห็นนั่นคือยังไงพี่
อ๋อ
ผมอยากรู้จริงๆเออ
<chuckles> คือ คือ คือผมว่ามี มีหลายรายการ มีหลายรายการที่เข้ามาทำที่นี่แล้วนะ
อืม
แต่ว่าที่ขึ้นชื่อเลยก็คงจะเป็นเรื่องของสถานที่และก็กุฏิที่ ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นคุ้ม คุ้มของเจ้าแม่
อ๋อ
เจ้าแม่อุสาวดี ถ้าผมไม่แน่ใจว่าชื่อผิดหรือถูกนะ อ่า เขาสันนิษฐานกัน
ครับ
ซึ่งก็ผมเองก็ข้อมูลก็ไม่ได้แน่นเท่าไหร่ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนละกัน
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมรายละเอียดข้อมูลก็ดูได้ใต้คลิปเลยละกันนะครับ
ครับผม ไป
ไป เราไปเลยดีกว่า
เราไปกันเลยไปครับ ครับ
ซึ่ง ซึ่งตอนที่เรามาขออนุญาตนี่ก็เป็นช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มกว่านะ กับทางหลวงพี่ที่วัด ตอนนี้ก็ได้เวลาดึกพอสมควรแล้ว ไปดีกว่า
ไปครับ
ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยมาช่วงตอนกลางวันนะ ผมเองก็เคยมานะ ตอนกลางวัน แล้วแชมป์เคยมาไหม
เนี่ยครั้งแรกเลยพี่ ไม่เคยมาเลยครับ
ไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ใช่พี่ อ่ะ ข้างหน้าเรานี่คือ
เอ่อ ไม่รู้เห็นชัดไหม
อ่ะอ๋อ
เห็นชัดไหม
เนี่ยเห็นอยู่พี่
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเอาไฟฉายช่วย
อ่ะ ครับ
ก็เนี่ยครับ เป็นโบสถ์ที่อายุเก่า เก่ามาก
ตรงนี้นะพี่
ให้ดูภาพคร่าวๆเนอะ บรรยากาศ
อ่ะ
นี่
ไม่ อ๋อ ตรงนี้อ่ะ อ่าไฟฉายหน่อยไหมพี่มองไม่เห็นทางเลย
ซึ่ง ก็ ทางเข้า สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือเดี๋ยวจะผ่านจุดที่เขาเรียกว่าเป็นต้นตะเคียน
อืม
ซึ่ง เขาว่าเป็นต้นตะเคียนที่มีขนาดใหญ่
ครับ
อายุ น่าจะ หลายร้อยปีเลยแหละครับ
<laughs>
ส่วนใหญ่เขามาขอเลขเด็ดกัน
อ๋อ อืม อืม
เดี๋ยวเราจะ ลองดูต้นตะเคียน
ครับ
ดูเองนะครับแต่เราจะบันทึกภาพให้เห็นแค่ว่ามันมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีความยาวด้วย เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าไป
ได้ปะนำเลยครับพี่ ครับ
ก็ จากข้อมูลนะครับ จากข้อมูลที่ได้มา เหมือนกับว่า จะมีการทำเรื่องของ บ้านจัดสรรหรือยังไงเนี่ยแล้วมีการขุด ค้นเจอในพื้นที่ตรงนี้ เขาก็เลยนำขึ้นมา
อ๋อ
อืม ลองดูนะครับขนาดเท่าที่ ใหญ่มาก ดูมาเรื่อยๆนะครับ
ใหญ่จริงๆนะพี่
ใหญ่มากใหญ่มาก
อืม โอ้
เห็นชัดไหมเอ่ย
อันนี้คือ รอยที่เขามาขอ เลขกันใช่ไหมครับผม
ก็ ใคร
<laughs>
ใครใครชอบเสี่ยงดวงก็
เออ
ตาดีได้ตาร้ายเห็นเนาะแต่ถ้าเกิดถูกรางวัลจากจากแม่ท่านให้แล้วก็อย่าลืมเนาะ
เออ ครับ
มาทำนุบำรุง ดูแลที่นี่กันด้วย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา เข้าไปดูพื้นที่ซึ่งหลายๆคน ต้องบอกว่า มีทั้ง มีทั้งประวัติความเป็นมาแล้วก็ความน่ากลัวอยู่
อืม อันนี้คือ ไปทางไหนอะพี่ ทางนี้เหรอ
เห็นชัดไหม
หน้ามาอ่าคุยอ่ะ
เห็นชัดไหม ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉายส่องให้ดูนะครับ ว่าด้านหน้า
ต้องเดินเข้าไปไกลอ่า
เป็นกุฏิเก่า
อ๋อมีคนมาแป๊บนึงนะพี่นึง
อืม แต่พอตอนคืนเนี่ย บอกตามตรงครับ ณ จุดเนี้ย วังเวงมาก แล้วยิ่ง เรายิ่งเรารู้ประวัติจากคร่าวๆใน ณ จุดนี้ด้วย ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าขนลุกเข้าไปอีก ซึ่งวันนี้ได้เก็บแค่บรรยากาศรอบนอกนะครับ เพราะเราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้
ส่องตรงนี้หน่อยพี่หนึ่ง
ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ เดินมาที่ดิส่องขึ้นไป เป็น เป็นตรงได้ไหม
อืม ก็กุฏิเหล่านี้เป็นกุฏิ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีพระสงฆ์จำวัดอยู่นะครับ
อืม
รวมทั้งกุฏินี้ด้วย อ่ะ สองแผ่นไป แล้วก็กุฏิด้านข้าง
อืม แล้วตรงนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ ที่ผม ที่ผมมองเมื่อกี้ ข้างหลังอะมีอีกนะ มีอีกนะพี่ แต่เราไม่กล้าเดินเข้าไปนะ เพราะว่าอย่างอะหมามันเห่าด้วย หมามันเยอะ เออ
คือ เดี๋ยวเรา ตรงนั้นกุฏิ จะมองว่าเป็นกุฏิมันก็ไม่เชิงนะ แต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นคุ้มเก่า
อ๋อเหรอพี่ คุ้มเก่าเหรอ
คุ้ม เป็นที่ เป็นที่ เป็นที่แบบ เอ่อ
ไปยืนตรงนั้น ยืนหน้าผมนะ
เป็นที่ เป็นที่ประทับ ของเจ้าแม่
เหรอพี่
มุสาวดี เขาว่ากันแบบนั้นนะ อืม ก็เคยมีการคิดที่จะปรับปรุงพื้นที่หรือการรื้อถอนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่ว่าก็ไม่สามารถ ก็เลยอนุรักษ์เก็บไว้ ส่วนเรื่องของความเฮี้ยนนั้นผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน
อืม
ลองไปศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตหรือตามช่องรายการอื่นที่เคยมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ลองดูนะครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูอีก อีกจุดหนึ่งไหมพี่ ด้านหลังปะ
โอเค
เดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยนะครับ
ได้
นี่นะครับ อ่า ที่ผมลองศึกษามานะ เขาบอกว่าถ้าอยากเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ให้เวลาให้เราถ่ายรูปเนี่ย แล้วก็กด อ่า ถ่ายรัวๆ
ยิงแฟลช
ครับ ถ่ายรัวๆครับ เหมือนถ่าย ถ่ายเหมือนแบบ ถ่ายภาพต่อเนื่อง แล้วก็เปิดแฟลช เดี๋ยวผมจะลองทำดูว่า ว่ามันจะมีอะไรติดมาใน ในภาพหรือเปล่า นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทำดูครับ อ่ะ อ่ะพี่
ครับ ก็ หมาเห่าดังระงมมาก ดังมาก จนบางทีเราก็เกรงใจพระท่านที่จำวัดอยู่ วันนี้เราอาจจะบันทึกภาพได้แต่แค่บรรยากาศรอบนอกนะครับ เพราะว่าเราก็เกรงใจ เกรงใจพระท่านเหมือนกัน
ต้องต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับอ่าหมาเห่ากันเกลียวเลยแล้วเราก็เกรงใจพระไง
ตอนนี้ก็ยังเห่าอยู่
นะครับ ครับเห่าแบบเยอะมากอะแล้วเราก็เกรงใจพระกลัวท่านจะตื่นหรือ
ท่านจำวัด
เออท่านท่านจำวัดกันอยู่อย่างเงี้ยเราก็เกรงใจ
ตอนแรกที่ได้ไปขออนุญาตท่านบอกว่าอาจจะต้องมีตอนเช้ามีเรียน
ใช่
เรียน เรียนเพิ่มก็เลยเกรงใจ
ครับ
ก็เดี๋ยวลองดูนะ
มี
ในคลิปเราจะอาจจะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวปะปนกันไป ให้เห็นบรรยากาศตามที่เราได้คุยกันไว้เบื้องต้น
ครับผม แต่ถามว่าเข้าได้อีกไหมเข้าได้นะพี่ แล้วก็แต่เปินหมามันเห่าไงเราเราติดตรงเนี้ยแหละครับผม หมาเห่าแล้ว
อ่า
เกรงใจพระที่วัดด้วยนะครับ
เกรงใจ เกรงใจพระท่านดีกว่า
ครับครับเพราะท่านก็ใจดีเนาะอนุญาตให้เราทุกอย่างเลยเออครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่วันนี้ติดตามชมนะครับ
ใจดีอนุญาต ครับ
ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้
ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ ขอบคุณครับ